Morning. How are you? Good morning. How are you? ชิมัง Chinese ของแม่ Good morning. How are you? Good morning. Ah, how are you? Good morning. How are you? อาจะตึงตึงตึงจะตึงตึงตึงดูหน้าดูหน้า เอาหน้านี้ให้พ่อจ๋าดูสิ โอ้โห พ่อจ๋าเห็นหน้าไหม โอ้โห โอ้ยส่งส่งจุกอ้ายส่งจุ๋ยพ่อจ๋าก่อนแล้ว ชิมัง Good morning. How are you? Good morning. How are you? Good morning. How are you? เอาใหม่แล้วเอาใหม่แล้ว Good morning. How are you? Good morning. How are you? อ่าอ่ะจุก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 อ่ะจุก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  ชินิจ้า อาจ้าอาจ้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 า แอม แอม ค่อยยังเชื่อแล้วค่ะพ่อจ๋า อ้าว ส่งจูบส่งจูบให้พ่อก่อนจูบ อ้าว สบายตัวไหมลูก หืม น้อง Chinese Good morning. How are you? โอ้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  โอ้ย วันนี้กี่วันแล้วคะหนึ่งวันกับหนึ่งเดือนกับยี่สิบเจ็ดวันแล้วค่ะ อ้ายมารายงานตัวค่ะพ่อจ๋า หนึ่งเดือนกับยี่สิบเจ็ดวันแล้วค่ะ อ้ายดูหน้าสิคะ หนูไม่สบายน้ำหนักเลยลดเดี๋ยวขอหนูเร่งทำน้ำหนักก่อนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่หงุดหงิดไม่หงุดหงิดอืมมันเคี้ยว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  แก้มดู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 แก้มอืม บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวจะมาพบกันใหม่นะคะ อ้าว